เดินออกกำลังกายค่ะเนี่ยค่ะที่อรัญนะคะที่สวนการจ้าเนี่ยจ้ะ ที่สวนการนะคะยามเย็นจ้าเดินออกกำลังกายนะคะ ไปจ้า Nadaจะพาเดินออกกำลังกายกันจ้า นี่นะคะพี่น้องสวยมากจ้ามีปลาเยอะมากค่ะ ปลาเยอะมากๆนี่นะคะ นี่นะคะ นี่เป็นปลาช่อนนะคะ ปลาเขาเลี้ยงไว้นะคะปลาเยอะมากค่ะที่ สวนการที่อรัญนะคะ ไปจ้า Nadaจะพาเดินนะคะ เดินชมสวนการกันจ้าเดินออกกำลังกายกันนะคะ อันนี้เป็นเครื่องปั่นน้ำค่ะพี่น้องนี่นะคะ ที่สวนการนะคะ นี่นะจ๊ะ บรรยากาศยามเย็นคนมาเดินกันเยอะมากค่ะ นี่นะคะพี่น้อง โอ้ย Nadaก็ไอไม่หายนะคะไม่สบายหลายวันค่ะพี่น้องเออ นี่นะคะสวนการจ้ะ บรรยากาศยามเย็นก็คนเยอะนะคะคนมาเดินเยอะเลยค่ะ มาเดินออกกำลังกายนะคะมีร้านอาหารด้วยค่ะพี่น้องร้านอาหารอยู่ฝั่งนู้นนะคะ นี่นะคะไปค่ะ Nadaจะพาเดินนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง นู่น พาเดินออกกำลังกายกันจ้า บรรยากาศดีนะคะอากาศไม่ร้อนค่ะช่วงเย็นนะคะอากาศไม่ร้อนค่ะพี่น้องนู่นตรงนู้นก็จะมีร้านค้านะคะ มีร้านค้าขายอาหารขายอะไรแบบนี้นะคะ คนก็มาเดินออกกำลังกายก็มา เดินซื้อของกินอะไรแบบนี้นะคะ นี่นะคะพี่น้อง สวยมากจ้า ที่สวนการนะคะที่อรัญญประเทศจ้า นี่มีฝั่งนี้ด้วยค่ะพี่น้อง มีสองฝั่งเลยนะคะ นี่จ้ะ อันนี้ก็เป็นเครื่อง ปั๊มน้ำนะคะเป็นเครื่องปั๊มน้ำจ้า นั่นนะจ้ะ อันนี้ก็เป็นศาลานะคะเป็นศาลาให้คนมานั่งพักอะไรแบบนี้นะคะ นี่จ้า บรรยากาศดีมากจ้า เนี่ยค่ะพี่น้อง อากาศดีมาก นู้นฝั่งนู้นก็มีเดินนะคะมันจะกว้างมากค่ะพี่น้องที่สวนการนี่คะ เนื้อที่เยอะมากนะคะกว้างด้วยค่ะ นี่นะคะ ผู้คนก็มานั่ง ดูปลากันชมวิวทิวทัศน์กันนะคะ บรรยากาศยามเย็นจ้า นี่นะคะ Nadaก็จะพาเดินไปรอบๆนะคะเนี่ยค่ะ สวนกาญจนาเฉลิมพระเกียรติ72นะคะศาลาจ้า อันนี้เป็นศาลานะคะ ค่ะ มีเก้าอี้มีโต๊ะให้นั่งนะคะพี่น้อง นี่นะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็น ผู้คนก็จะมากราบไหว้นะคะพี่น้องสวยมากเลยจ้ะฝั่งนู้นสวยมากค่ะ นู่นนะคะ นี่นะคะพี่น้องเป็นเครื่องปั่นนะคะปั่นน้ำค่ะ นู่นคนก็เดินออกกำลังกายซื้ออาหารซื้ออะไรมาทานกันนะคะพี่น้องนู่นนะคะ นี่ก็สามารถเดินได้รอบเลยนะคะ นี่นะจ๊ะ นี่นะคะพี่น้อง สวนการจ้าสวนการ ฮันนี่ฮันนี่ฮันนี่ อะไร
โตวนไปไหน เอออย่าจุ๊บมันแน่
ไปบนไปนู้นเลย ระวังหล่นน้ำนะ อันนี้ระวังหล่นน้ำนะ นู่นนะคะ ฝั่งนู้นก็ใช่นะคะที่เป็นป่าเป็น สวนการหมดเลยนะคะคนก็มาจอดรถออกกำลังกายกันนะคะยามเย็นจ้านี่นะจ้า สวยงามมากค่ะพี่น้อง บรรยากาศก็ ดีด้วยนะคะบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ นี่นะจ๊ะ สวนการจ้า มาเดินสวนการกันจ้า Nada ก็ไม่ค่อยได้อัปเดตYouTube นะคะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ ไม่ค่อยว่างนะคะ ไม่ค่อยได้ว่างนะคะพี่น้องเนี่ยเพราะว่าวันว่างๆได้มาเดินออกกำลังกายก็ มาถ่ายวิดีโอให้ พี่น้องได้ดูนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและมาให้กำลังใจนะคะ ตอนนี้ Nada ก็เหลือประมาณ 400 ชั่วโมงนะคะพี่น้องข้างในแต่ข้างในสุดก็จะครบ 4,000 แล้วนะคะข้างในสุดเหลืออยู่100 ชั่วโมงนะคะแต่ว่าไอ้ตรงตัว S นะคะยังอยู่ 400 ชั่วโมงค่ะพี่น้องยังอยู่ 400 ชั่วโมงนะคะ นี่นะคะ ช่วงนี้ Nada ก็ไม่ค่อยได้อัปเดตนะคะพี่น้องไม่ค่อยได้ลง YouTube นะคะ ถ้าว่าได้ลงทุกวันก็น่าจะ ผ่านจะจบแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้า มารับชมมาให้กำลังใจจ้า ตรงนู้นก็เป็นสนามเด็กเล่นนะคะพี่น้องฝั่งนู้นนะคะ นู่นนะคะ สนามเด็กเล่นจ้านู่นนะคะ นี่นะคะสวยสวยงามมากค่ะ นี่นะคะ แล้วก็สร้างได้สวยนะคะพี่น้องสวนการจ้า Nada ก็จะพาเดินไปฝั่งนู้นอีกค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ตอนเย็นคนมาเดินออกกำลังกายกันเยอะนะคะที่ อรัญญประเทศจ้า นี่นะคะ มีต้นมะพร้าวด้วยค่ะพี่น้องนู่นนะคะ นี่ค่ะ นู้นยาวไปนู้นนะคะพี่น้องยาวไปนู้นเลยค่ะ เนี่ยสวยมากค่ะ ทางออกเดินออกกำลังกายสวยมาก ฝั่งนู้นคนก็จะมานั่งเล่น โทรศัพท์กันบ้างมานั่งคุยกันบ้างอะไรแบบนี้นะคะพี่น้อง ได้ออกกำลังกายกันไปในตัวนะคะ นู่น ลูกสาว Nada ก็อยู่นู้นนะคะพี่น้องนู่นนะคะ สวยมากค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ว้าวฮันนี่เที่ยวไกลนะ <laughs> ฮันนี่เที่ยวไกลนะฮันนี่ <laughs> นี่นะคะพี่น้อง ค่ะ นี่ Nada ก็มาอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะพี่น้องฝั่งนี้ก็สวยมากค่ะ นี่นะคะ กว้างมากนะคะพี่น้องกว้างมากเลยค่ะ น้อง พามาเดินออกกำลังกายจ้า สวนการนะคะสวนการจ้า ปลาเยอะมากค่ะพี่น้อง ค่ะ เนี่ยค่ะ สวนการร่มรื่นมากค่ะพี่น้อง นี่นะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะบรรยากาศยามเย็นจ้า ฝั่งนู้นก็เป็น คลองน้ำอีกนะคะพี่น้องฝั่งนู้นนะคะ Nada ก็ไอพี่น้องเอ้ยไอหลายวันก็ยังไม่หายนะคะ ไม่ได้ถ่ายคลิปถ่ายอะไรอ่ะไม่สบายค่ะพี่น้องไม่สบายเอาหลายวันค่ะ ไอนี่นะคะพี่น้องไอมันไม่หายง่ายนะคะ นี่นะคะ นี่ฝั่งนี้ก็ออกไปตลาดนะคะพี่น้องนู่นนะคะ ค่ะ สวนการนะคะสวนการจ้า ร่มรื่นมากค่ะพี่น้องสวยด้วยจ้า พาเดินออกกำลังกายกันจ้า เก็บหลักกิโลนะคะพี่น้องเก็บหลักกิโลนะคะ ค่ะพี่น้องอันนี้เป็นอะไรเนาะ อันนี้เป็น ไม่รู้เป็นอะไรนะคะพี่น้องอันนี้ก็สร้างไว้สวยมากจ้ะเป็นสัญลักษณ์อะไรแบบนี้นะคะพี่น้อง อ๋อที่จุดลูกประทัดนะคะที่จุดลูกประทัดจ้ะนี่นะจ้ะ นี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวทางขึ้นนะคะ Nada จะพาขึ้นไปทางนู้นค่ะ Nada ก็ไม่ค่อยได้อยู่อารันนะคะพี่น้องก็เลยไม่รู้ว่าตรงไหนเป็น อะไรอะไรแบบนี้นะคะพี่น้องเพราะว่าส่วนมาก Nada จะอยู่ที่ ภาคใต้นะคะอยู่ภูเก็ตอะไรแบบนี้นะคะพี่น้อง ไม่ค่อยได้มาอารันนะคะ ค่ะ สวยมากค่ะพี่น้อง เนี่ยจ้า นี่ค่ะ ฮันนี่ ฮันนี่ <coughs> นู่นนะคะพี่น้องตอนนี้ Nada ก็ มาอยู่ข้างบนนะคะสวยมากค่ะพี่น้อง นี่นะคะ นี่สวยมากค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นอะไรนะพลเรือเอกเจ้าบรม กรมหลวงชุมพรกรมหลวงชุมพรนะคะพี่น้องนี่นะคะ นี่นะคะ ขออนุญาตสั้นถ่าย YouTube นะคะถ่ายวิดีโอจ้า นี่นะคะ กรมหลวงชุมพรค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ สวยมากค่ะพี่น้องสวยงามมากจ้า วิวสวยมากค่ะพี่น้องมาข้างบนนะคะ ขึ้นมาข้างบนวิวสวยมากเลยจ้า ตรงนู้นก็จะเป็นร้านค้าขายของนะคะ ร้านค้าขายของค่ะ นี่นะคะ อันนี้คนก็ซื้ออาหารมาให้ ปลานะคะ พี่น้อง มาไหว้ กรมหลวงชุมพรนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ Nada ก็อยู่ข้างบนนะคะกรมหลวงชุมพรค่ะพี่น้องนี่นะจ้า อากาศดีมากๆเลยนะคะบรรยากาศดีมากจ้านี่นะจ้า นี่นะคะพี่น้องนี่นะจ้า Nada ก็จะนั่งตรงนี้ครับพี่น้อง นี่นะคะ กรมหลวงชุมพรนะคะกรมหลวงชุมพรจ้า ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมได้มาให้กำลังใจจ้า นี่นะจ๊ะ บรรยากาศดีมากค่ะพี่น้องฝนไม่ตกนะคะ วันนี้ฝนไม่ตกอากาศดีมากเลยจ้า อยู่ที่อารันนะคะ สวนการจ้า ได้ยินไหมนั่น เนี่ยจ้ะพี่น้องกรมหลวงชุมพรนะคะ สวยมากจ้า นู้นคนก็วิ่งออกกำลังกายกันอะไรแบบนี้นะคะพี่น้อง อากาศดีมากจ้ะพี่น้องยามเย็นนะคะ อากาศยามเย็นจ้า นี่นะคะ บรรยากาศยามเย็น ค่ะมาเดินออกกำลังกายกันนะคะบรรยากาศยามเย็นจ้าพี่น้องบรรยากาศยามเย็นจ้า นี่นะคะ คนก็มาเดินออกกำลังกายกันเยอะเลยค่ะ ก็มาล่วงชุมพร บรรยากาศยามเย็นสวยมาก นี่จ้า Nada ก็จะเดินอ้อมมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะพี่น้องฝั่งนี้ก็สวยมากจ้า คนก็มาซื้อของกินอะไรนะคะพี่น้อง เนี่ยของกินของขายเยอะแยะค่ะจะกินอะไรก็มีหมดนะคะพี่น้อง นี่นะจ้า ข้าวโพด หมูกระทะก็มีค่ะพี่น้องจะตั้งอยู่ฝั่งนู้นนะคะหมูกระทะจ้า นี่นะจ้า มีของกินเยอะแยะ นู่นนะคะ คนก็เอาของมาขายกันนะคะ ดูปลาค่ะพี่น้องปลา ปลาเยอะมาก ปลาเยอะมาก อันนี้ เนี่ยค่ะพี่น้องอากาศดีมากจ้า บรรยากาศดีมากๆจ้า คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมและมาเป็นกำลังใจให้ Nada นะคะ พี่น้อง ขอบคุณทุกๆท่านเลยจ้า Nada ก็เนี่ยนะคะ พี่น้องอากาศดีๆนะคะ มานั่งอยู่ที่ สวนการนะคะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้จ้า ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยจ้า